รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ
ค่ะ
วันนี้วันอังคารที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะก็
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ
ซินเจียยุอีซินนี้หัวชัยนะคะ
ใช่ค่ะก็เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ
<laughs> เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านเลย
สำหรับแฟนรายการของเรานะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวพลังงานดีๆ มาฝากเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพาไปชมเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานในต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีพลังงานในประเทศแถมมาอีกนิดหน่อยโดยที่ไปลงทุนกันในต่างประเทศในอะไรแบบนี้นะคะ
เช่นกันใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ก็พาไปไกลนะ
ไปที่ไหนไปที่อังกฤษก่อนใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็พาไปสหรัฐอเมริกาเนาะ
ใช่ ไปดูพลังงานสะอาดกันนะคะ
อ่า อ่ะ
อ่ะ
เริ่มกันเลยดีไหมอ่า
เริ่มเลยค่ะ
นะคะ
อืม
ก็เราไปกันที่อังกฤษก่อน ไปดูเรื่องของฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เตรียมพร้อมที่จะเปิดดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ โดยบริษัท อาร์ ดับเบิลยู อี ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานจากประเทศเยอรมนีอ่าเขาเปิดเผยนะว่ามีการทดสอบเดินเครื่องที่ฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ได้มีการก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็จะมีกำหนดการเริ่มดำเนินการเต็มรูปแบบในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้แหละ
อือฮึ
ปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะคะ
ค่ะ
ซึ่งฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งอันเนี้ยมีชื่อว่า Triton Knoll นะคะ มีกำลังการผลิตก็ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด เมกะวัตต์ ตั้งอยู่นอก อยู่น่านน้ำเนี่ย นอกชายฝั่งทางตะวันตกของประเทศอังกฤษนะ แล้วก็ใช้กังหันลมเนี่ยถึง เก้าสิบ ตัวเลย จากบริษัทเวสทาร์ของเดนมาร์กนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็ไอตัวกังหันลมนอกชายฝั่งเนี่ย สังเกตไหมในแถบแถบยุโรปอ่ะ กำลังการผลิตจะเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก เพราะว่าคือมันเหมือนกับว่าเออมันใหญ่พื้นที่มันว่างอะเนาะ
เออใหญ่อ่ะ คือลม ลมแรงอ่ะ คือเขาเอาไปปักในทะเลไง
ใช่ คือเราสังเกตว่าแค่แบบของเราอยู่ชายฝั่งใช่ไหม
อืม ใช่
ยังแบบลมแรงเลยแล้วคิดดูดิถ้าแบบอยู่นอกชายฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะมันจะแบบลมแรงขนาดไหนอืม
โอ้ยต่างประเทศในยุโรปอ่ะหมุน พับๆงี้เลยคุณกัญญานะคะอืมนั้นแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เองเนี่ยคือทาง
ค่ะ อืม
อาร์ ดับเบิลยู อี เนี่ยก็บอกว่า Titan No เนี่ยจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพียงพอต่อความต้องการของบ้านเรือนเนี่ยประมาณ แปดแสน หลังต่อปีนะคะ แล้วก็มีมูลค่าการลงทุนประมาณ
โอ้โห
สองพัน ล้านปอนด์
หรือว่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอืม
อ่าถ้าจะแปลงเป็นเงินไทยก็ช่วงนี้ก็ประมาณสัก สามสิบสาม สามสิบสี่ ลองเอาไปคูณดูนะคะเพราะว่าค่าเงินบาทเราช่วงนี้อ่อนค่า
ค่ะ
<laughs> นะคะ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู อี เนี่ยเขาถือหุ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน
อือฮึ
Triton Knoll เนี่ย ส่วนผู้ถือหุ้นรายอื่นนะ ก็จะมี Kansai Electric Power นะคะ แล้วก็มี J Power
ค่ะ
อันนี้ถือหุ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะคะ
อือฮึค่ะ
แต่ว่า อาร์ ดับเบิลยู อี เนี่ยเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้าง ในการดำเนินงาน แล้วก็ในการซ่อมบำรุงโครงการนะคะ
อือฮึค่ะ
โดย Titan Knoll เนี่ยคือเริ่มผลิตพลังงานครั้งแรกเนี่ยคือเมื่อ อ่า เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเองเนาะ
ปกติเนี่ยคือก่อสร้างเสร็จใช่ไหม เขาก็ต้องมีการทดสอบเดินเครื่อง
ค่ะ อืม
อ่า แล้วก่อนที่จะแบบดูซิว่าในช่วงการทดสอบอะระบบมันมีอะไรผิดปกติไหม ต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนไหม
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็มีแผนที่จะดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์ภายในต้นปีนี้นะคะ
ค่ะ
อืม แล้วไอ้ตัวไททัน ไททันโนเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีการติดตั้งกังหันลมอันสุดท้ายนะ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะ
คือเหมือนกับว่าติดตั้งมาแล้วก็ทดสอบ ติดตั้งมาแล้วก็ทดสอบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
แล้วอัน
ค่ะ
อันสุดท้ายเนี่ย ติดตั้งเสร็จเมื่อกันยายนปีที่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังทดสอบระบบอยู่นะ นี่ก็ขมักเขม้นมากเลย แล้วเขาบอกว่าทะเลเหนือเนี่ยนะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการไททันโนเนี่ย เป็นที่ตั้งโครงการกังหันลมนอกชายฝั่งขนาดใหญ่หลายแห่งเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่มีที่นี่ แสดงว่า อันเนี้ยลม ลมดีมากอะ
ลมดีเนาะมีหลายแห่งเลยอืม
ถึงไปตั้ง ถึงไปตั้งกันที่นั่นน่ะเนอะ
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการ อ่า ฮอนซีวันด้วย
ค่ะ
อันเนี้ยผลิตพลังงาน หนึ่งจุดสอง กิกะวัตต์ <laughs> ใหญ่จังเลย
นี่ก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากเลย
คือของเขาสังเกตได้ไหมอะว่าเวลาเขาทำทีนึงคือแบบใหญ่มากอลังการเนาะอืม
คือลมเขาแรงไงคุณกัญญาลมเขาแรงมาก
ของบ้านเรานี่แบบได้แบบ
ดังนั้นเหมาะมาก <laughs> ของเราอ่อยมาก
เวลาหมุนทีแทบแบบ
เอื่อยใช้คำอ่อยไม่ถูกต้องต้องใช้คำว่าเอื่อย
ดิฉันเคยไปดูที่แถวเขาค้อเนาะไม่ไม่อันนี้คือไปเที่ยวเขาค้อคือแล้วแบบมันแทบจะไม่หมุนเลย
โคราช อืม
มีแบบเด็กๆเอ๊ะทำไมไม่เห็นมันหมุนเลยแม่อะไรอย่างงี้ค่ะ
<chuckles> อ่า แล้วก็ แล้วก็เห็นบอกว่าไอ้ตัวโครงการ Hornsea One เนี่ย ที่ผลิตพลังงาน หนึ่งจุดสอง กิกะวัตต์เนี่ย คือแล้วก็ตั้งอยู่ในน่านน้ำยอร์กเชียร์เนี่ย ใช้กังหัน
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตัว <chuckles>
อืม อือฮึ ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ แต่ว่าแค่นั้นยังไม่หมดนะ ทานผู้ชม
อืม่ค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ คุณกัญญา
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยยังจะมีโครงการสำคัญสำคัญที่จะตั้งอยู่ในบริเวณทะเลเหนืออีกนะคะ
อือฮึค่ะ
ได้แก่ Dogger Bank Wind Farm
อือฮึค่ะ
อ่า ซึ่งอันเนี้ย โห ถ้าสร้างเสร็จนะคุณกัญญา
ค่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง กิกะวัตต์ใช่ไหมแต่ถ้า
อืม
Dogger Bank Wind Farm สร้างเสร็จนะ กำลังการผลิตรวม สามจุดหก กิกะวัตต์
โอ้โฮ อีก สอง เท่าตัวนั้นเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาจะแบ่งการพัฒนาเป็นเฟสเฟสนะ
สามจุดหก ค่ะ
ทำเป็นสามเฟสอ่า
ค่ะ อืม
<laughs> เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ทางการของสหราชอาณาจักรเนี่ยมีเป้าหมายที่จะให้มีกำลังการผลิตพลังงานลมเนี่ยจากแหล่งพลังงานลมนอกชายฝั่ง
นอกชายฝั่ง ค่ะ
สี่สิบ กิกะวัตต์
อืมค่ะ
ภายในปี สองพันสามสิบ
สองพันสามสิบ
ส่วนสหภาพยุโรปนะคะ ตั้งเป้าหมายว่าจะมีกำลังการผลิตพลังงานจากแหล่งพลังงานลมนอกชายฝั่งเนี่ย สามร้อย กิกะวัตต์ ภายในกลางทศวรรษนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วไปจำแจมที่สหรัฐอเมริกากันสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็มีเป้าหมายเหมือนกันในการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานลมเนี่ยให้ทันกับทางฝั่งยุโรป เพราะยุโรปนี่ขยายไปหลายโครงการแล้วนะ
เขาไปเยอะมากแล้วก็โครงการใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ก็จะมีฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งแห่งแรกนะ ที่ชื่อว่า Block Island เนี่ย อันนี้ก็ขนาด สามสิบ เมกะวัตต์ในน่านน้ำนอกเกาะโรดไอแลนด์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเพิ่งเริ่มดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์เมื่อปลายปี สองพันสิบหก เอง
อือฮึ
ของสหรัฐอเมริกายังเล็กๆอยู่นะ แต่ว่าเขาก็พยายามเร่งนะพยายามเร่ง
อือฮึ
เพราะว่าชายฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็ลมแรงเหมือนกันแต่ทางยุโรปอ่ะ
อืมค่ะ
โอ้โห คุณ ทาง ทางแถบเขาเรียกว่าฝั่งตะวันตกอ่ะ
ค่ะ
ทางแถบสหราชอาณาจักรเนี่ย แถบพวกเดนมาร์ก แถบพวก
อืม
สวีเดนอะไรแถวๆเนี้ย เนี่ยแถบเนี้ยที่ติดชายทะเลเนี่ย เนเธอร์แลนด์ลมแรงมาก แล้วก็จะมีโครงการกังหันลมที่ไปปักอยู่ในทะเลเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขากำลังคิดค้นนะ อยู่ระหว่างขั้นตอนศึกษา ปกติเราเห็นเสากังหันลมเนี่ยไปปักในทะเลใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเขากำลังศึกษาว่าทำเป็นทุ่นลอยน้ำ
อื มทำคล้ายๆโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเหรอ
คือ
โซลาร์ฟาร์มลอยน้ำ
ใช่ ใช่ คล้ายๆกัน ทำเป็นทุ่นลอยน้ำ และเอาตัวเสากังหันเนี่ยไปปักบนทุ่น
อืม
เพื่อให้ออกไปได้ได้ไกลขึ้น
ได้ออกไปอีกเนาะ
อ่าแต่ว่าเป็นยังยังยังเป็นแบบโครงการที่ศึกษาอยู่ เพราะเขาบอกว่ามันจะมันจะได้สองอย่างนะ คือไอตัวคลื่นทะเลด้วย ซึ่งก็อาจจะเอามาผลิตไฟฟ้าได้ด้วย
อืมเพราะมันเป็นคลื่น
แล้วก็ตัวกังหันลมด้วยอ่าแต่ว่าอันนี้ต้องดูว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะทำในเชิงพาณิชย์นะ เพราะว่ามันท้าทายอ่ะ คือมันท้าทายธรรมชาติแล้วมันก็ท้าทายมนุษยชาติอย่างเราด้วย
ต้องแบบคิดเค้นคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆให้มานะให้มาตอบรับให้ได้นะคะ
ที่ดีมากๆอือฮึ ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทางฝั่งทางสหรัฐเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามเหมือนกันที่จะพยายาม
อืม ค่ะ ใช้พลังงานสะอาดอืม
ส่งเสริมเรื่องพลังงานสะอาดอ่าไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
โดยศาสตราจารย์มาร์คจาคอบสันนะคะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าทางสหรัฐเองเนี่ยก็
ค่ะ
สามารถใช้พลังงานสะอาดเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแหล่งพลังงานลม พลังน้ำแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
อืม อือฮึ อืม
ซึ่งท่านก็บอกว่าคือมองเห็นหนทางที่สหรัฐเนี่ยจะสามารถผลิตพลังงานสะอาด
อือฮึ
เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานทั้งหมดทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ อย่างที่บอกไปพลังงานลม
อื มค่ะ
พลังงานน้ำ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ก็อีกสามสิบกว่าปีอ่าค่ะ
ใช่ซึ่งข้อเสนอของศาสตราจารย์เนี่ย
อืม
คือจะไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ไม่ใช้ก๊าซธรรมชาติ
อืม
ไม่ใช้ถ่านหินไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ
ไม่ใช้น้ำมัน อืมค่ะ
เป็นพลังงานสะอาดอย่างเดียวนะคะ จะมีการดักจับคาร์บอน
อือฮึ อันนี้กำลังมาแรงเลยเนาะเรื่องของ
อืม
Carbon Capture Storage เนี่ย
ค่ะ
คือเขามีการทำนะในเรื่องของดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
และอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ด้านพลังงานด้านอื่นหรือดักจับมาเพื่ออัดกลับไปลงดินเพื่อทำให้ไม่มีการปลดปล่อย
อืม
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศอย่างเงี้ยเขากำลังมีการศึกษากันหลายโครงการมาก
ค่ะ นอกจากนี้เองก็ยังมีพลังงานชีวภาพด้วย
อืม ค่ะ
มีไฮโดรเจนสีน้ำเงิน
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นไฮโดรเจนบริสุทธิ์มากเลยเพราะว่ามีการใช้พลังงานทดแทนในการพลังงานสะอาดในการผลิตไฮโดรเจนอ่ะอืม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ยังมีพลังงานนิวเคลียร์ด้วย ซึ่งตอนนี้แบบหลายๆประเทศก็แบบเหมือนเงียบๆไปหน่อยนึงเนาะอืม
อ๋อนิวเคลียร์ อ่าใช
พลังงานนิ่วเคลียร์
ใช่แต่ว่าคือถ้าทำดีๆเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเขาถือว่ามันเป็นพลังงานสะอาดนะถ้าไม่นับตัวที่เป็นกากกากของนิวเคลียร์ของยูเรเนียมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ตอนที่จะแบบ
อ่ากากแท่งเชื้อเพลิงอ่ะ
กำจัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
อื่ม จะไปลำบากตรงช่วงนั้น
ที่ที่เขาจะปล่อยไอ้ตัวอ่ากัมมันตภาพรังสีออกมานะคะอืม
ค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์มาร์คจาคอบสันเนี่ยนะคะ เป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมโยธา
ค่ะ อืม
แห่ง แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการโครงการบรรยากาศและพลังงาน
ค่ะ อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยส่งเสริมเรื่องของแนวคิดเรื่องพลังงานหมุนเวียนมานานกว่าทศวรรษแล้ว
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ข้อเสนอของเขาเนี่ยมีการระบุด้วยนะคะว่า
อือฮึ ค่ะ
การเปลี่ยนไปใช้สายส่งไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ย
อือฮึ
ควรเกิดขึ้นภายในปี สองพันสามสิบห้า อีกกี่ปีอะ
อืม ก็
ไม่กี่ปีแล้วเนาะ สิบกว่าปี
อีกสิบกว่าปีอ่า
ใช่ค่ะซึ่งทีมงานของเขานะคะก็ได้เพิ่มสมมติฐานเข้าไปอีกว่าหากว่าต้องการมีการเติบโตของประชากร
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
มีการปรับปรุงประสิทธิภาพด้านพลังงานแล้วเนี่ย
ค่ะอือฮึ
ก็ควรจะต้องเรื่องส่งเสริมในเรื่องของพลังงานสะอาด
อืม
มีการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็มีการศึกษาเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ
อือฮึ อืม
ซึ่งเอามาใช้แก้ปัญหาในเรื่องของการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
อันนี้
อืม
ก็ท่านศึกษามานานแล้ว
ใช่ค่ะอืม
เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบเป็นใช้กันแพร่หลายมากขึ้น
คือ คือคือปัญหา
ใช้เป็นเชิงพาณิชย์ อืม
ปัญหาที่ทั่วโลกเจออะ
ค่ะ
จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมอะการผลิตมันไม่เสถียรไง
อืม ใช่มันไม่สม่ำเสมออืม
มันผลิตได้ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าเนื่องด้วยภาวะโลกร้อนทุกคนตระหนักถึงในเรื่องของอ่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีคิดค้นวิธีที่จะแบบคือลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอะที่มันเผาไหม้แล้วมันจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็เอาสายลมแสงแดดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม มา
มาผลิตไง
มันต้องใช้แบตเตอรี่ช่วยอืม
มาทดแทนเพราะ ถ้าจะทำให้เสถียรต้องใช้แบตเตอรี่ช่วยอืม
อืมใช่แล้วก็ทีมงานของเขานะคะก็มีการ
ค่ะ
คิดค้นมาอีกบอกว่าถ้าหากว่าต้องการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยที่นานกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
อืม อืม อือฮึ
ก็สามารถแนะนำว่าสามารถแก้ไขได้โดยเอาแบตเตอรี่แบบสี่ชั่วโมงหลายก้อนเนี่ยมาวางซ้อนกันอ่า
อืม <chuckles> ว่าซ้อนกัน <chuckles> เออ
เพื่อให้ปล่อยพลังงานนะคะตามลำดับที่วางเอาไว้แต่ว่าถ้าหากว่าต้องการมีการชาร์จพลังงานที่มากกว่านั้นนะคะ
ตามลำดับอืมอืม ค่ะ อือฮึ
ก็ชาร์จจากแบตเตอรี่ทีละก้อน
อื
แล้วก็แบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการปล่อยพลังงานพร้อมกัน
ม เอาเลือกเอาจะเอาแบบไหน <chuckles>
อ่าแบบไหนก็ได้นะคะซึ่งการค้นพบวิธีนี้นะคะ
อา อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถเปลี่ยนไปใช้พลังงานทางเลือกได้อย่างสมบูรณ์แล้วโดยไม่มีการที่จะเกิดปัญหาไฟดับนะคะ
อืม อืม
ก็มีการใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาช่วยที่มีระยะเวลาเนี่ย
อือฮึ นานพิเศษ <chuckles> เออ
นานเป็นพิเศษอ่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการวางแผนนะถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ทำให้เรามีพลังงานไฟฟ้าใช้
อือฮึ
นะคะแล้วก็มีการป้อนเข้าสายส่งไฟฟ้าได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่ามีการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ อือฮึ
จากแหล่งพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีความไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าเมื่อเขาเชื่อมต่อกับพลังงาน
ลมอืม
ลมและก็พลังงานแสงอาทิตย์ที่มีขนาดใหญ่เข้าด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย
อือฮึ
ที่ผลิตได้ทั้งสองแหล่งมีความคงที่มากขึ้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
เมื่อลมไม่ได้พัดไปที่ใดที่หนึ่ง
อามันก็จะ
ก็มักจะพัดไปที่อื่นใช่ไหมอ่าดังนั้นเนี่ย
ไปที่ <laughs> แน่นอน เออ
ในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะคะก็จะมีแหล่งพลังงานที่ราบรื่นกว่า
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ในขณะเดียวกันเหมือนกันนะคะพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะเป็นไปทำนองเดียวกัน
อือฮึ อืม
ก็คือหากว่าแสงอาทิตย์ไม่ได้ส่องไปในพื้นที่หนึ่งก็จะส่งไปอีกที่หนึ่งอ่าใช่
ที่หนึ่งก็ไปส่องที่อื่น <laughs> เออ
ดังนั้นนะคะ
อืม
ก็มีการส่งเสริมแบบนี้ได้อ่าแล้วก็มีเรื่องของพลังงานน้ำเหมือนกันอันนี้
อา ค่ะ
การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะคะถือว่าเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ทันทีอ่าแล้วแต่เราไงใช่
อือฮึ อะฮะ พลังน้ำเนี่ยนะ อ๋อ
คือเราอยากจะทำช่วงไหนเราก็เปิดถ้าช่วงไหนืไม่ทำเราก็ปิดนะอืม
อ ม โอ๊ยดีนะอืมค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางทีมงานนะคะของศาสตราจารย์นะคะก็ยังเสนอนะคะว่าหากว่าต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคาพลังงานไฟฟ้า
อืม
ให้จูงใจให้ลูกค้าเนี่ยหันไปทำกิจกรรมที่มีความต้องการพลังงานสูงในช่วงเวลาที่ไม่พีค
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนไม่ต้องการใช้ไฟฟ้าในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ก็หลายๆรัฐเองนะคะในปัจจุบันเนี่ยในสหรัฐเองเนี่ยก็มีราคาพลังงานไฟฟ้าคงที่ตลอดทั้งวันและ
อือฮึ
ทำให้เกิดปัญหาเพราะว่าความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีความผันผวนแล้วก็คาดการณ์ได้ยากอืม
ค่ะ อืม <chuckles>
นะ
โอ๊ยวันนี้จุใจเลย
อันนี้จริงๆมันก็จะแบบคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันอะ
คล้ายคล้ายๆกันหมด
คือถ้าจะให้ไปใช้ไฟในช่วงอื่นก็ต้องมีอะไรที่มันจูงใจ
คือ คือส่วนใหญ่โมเดลมันจะคล้ายกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณกัญญา
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะว่าเรารู้ต้นทุนว่าการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงแต่ละประเภทอ่ะ
อืม ค่ะ
มันเป็นยังไง
อือฮึ
เทคโนโลยีใช้อะไรได้บ้างถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเราก็ไอพลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดเนี่ยต้นทุนมันจะสูงกว่าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ไง
อือฮึ อือฮึค่ะ
นะแต่ณวันเนี้ยอ่ามันสูงกว่า เพราะนั้นถ้าอยากจะส่งเสริมให้คนใช้มันก็ต้องมีแรงจูงใจใช่ไหม
ค่ะ
อืม อ่ะ สองเรื่องเต็มๆเลยนะวันนี้อัดแน่นเรื่องเรื่องดีเลยของ
เต็มอิ่มเลยทีเดียว อืมใช่คือแบบว่าให้เห็นภาพกันไปเลยว่าเอ๊ะตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยเขามีการใช้พลังงานกันรูปแบบไหนแล้วพลังงานเขาเป็นยังไงนะคะแล้วประเทศเราก็ต่อไปก็คือก็ต้องเดินตามไปทางนั้นแหละเนาะอืม
พลังงานในต่างประเทศ ใช่ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ะ ก็มีเวลาเหลือสักนิดหน่อยนะ เรากลับมาปิดท้ายเรื่องข่าวพลังงานดีๆในบ้านเราเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทิศทางนี้
ค่ะ
ก็ยังมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ไปดูกันที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะคะ
อือฮึ
โดยคุณสาธิตคลองสัตว์ ผู้ช่วยผู้ว่าการวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาธุรกิจเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำวิจัยแล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าของกฟผ.เนี่ย
ค่ะ
บอกว่ากฟผ.เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะ
อืมค่ะ
แล้วเอาเดี๋ยว ไปดัดแปลงพวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยมาทดลองใช้งานจริงนะคะ
นิสสัน Almera อ่ามีอืม
แต่ว่าบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่มันเสื่อมคุณภาพแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าจะทบทวนข้อกำหนดด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่จะจัดหามาใช้ในโครงการยังไงบ้าง
อือฮึ
แล้วก็จะต้องปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลางปีนี้คงจะเสร็จนะคะ แล้วก็มันยังมีรถไฟฟ้าที่ดัดแปลงโดยกฟผ.เองด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ผู้ปฏิบัติงานของกฟผ.เนี่ยได้ใช้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวระยะเวลาดำเนินการเนาะ เขาก็มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วกฟผ.เนี่ยเขายังไปทำ เอ็ม โอ ยู นะ
อืม
กับสหกรณ์แท็กซี่ราชพฤกษ์ สหกรณ์แท็กซี่บวร แล้วก็เอกชนเนี่ยอีกห้าคันนะเอามาเป็นรถไฟฟ้าเพื่อไปวิ่งทดสอบแล้วก็ประเมินผล
ค่ะ ไปลองวิ่งดูอื่
ใช ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะขยายผลในเรื่องของการดัดแปลงรถแท็กซี่เนี่ยร่วมกันต่อไป
คือถ้าผลมันโอเคเขาก็จะดัดแปลงรถแท็กซี่เหรอเป็นรถไฟ่ฟ้า
ใช แล้วก็มาวิ่ง
ก็ดีนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่า
ก็ดี มันก็จะประหยัด
กรุงเทพเรานี่คือรถแท็กซี่เยอะมาก
มันจะประหยัดการใช้เชื้อเพลิงไง แล้วเราลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่หมดเท่านั้นนะ
อือฮึ
ยัง ยังอยู่ระหว่างออกแบบระบบแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ให้มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วย แล้วยังได้ร่วมลงนามนะ ข้อตกลงกับทางขสมกอ่ะ
ค่ะ
อ่า รถเมล์ที่วิ่งอยู่ตอนนี้ ไปร่วมมือในโครงการพัฒนารถโดยสารประจำทางใช้แล้วของขสมกเนี่ย
อือฮึค่ะ
เอ่อ เป็นรถโดยสารไฟฟ้าให้กับเอกชนเนี่ย
อือฮึ
สี่ราย
ค่ะ
อ่า นำรถโดยสารประจำทางใช้แล้วของขสมกมาดัดแปลงไง
ค่ะ
อ่า ตอนนี้กำลัง ทดสอบวิ่งอยู่ อ่า คือส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคของการทดสอบทั้งนั้นเลยนะ
ใช่เนาะอืม
รอข่าวดี รอข่าวดี เพราะว่า จริงๆถามว่าอยากใช้ไหมก็อยากใช้นะ อ่า
แต่ว่า คือต้องยอมรับนะตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงอะ
ราคารถใช่ไหม
ใช่ราคาสูงขอโทษค่ะ
ก็เดี๋ยวรอแพ็กเกจรอทีวี <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็
นะอาจจะแบบว่า
อ่า
คือถ้าเราไม่ไหวเนี่ยอาจจะรอผลการศึกษาเอารถมาดัดแปลงนะลองดู
เออ ก็เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อเขามีของใครออกมาก่อนนะไม่ต้องไปรอแพ็กเกจรถ
อืม ค่ะ
อี วี แล้ว <laughs> นะคะ
ค่ะ อ่ะแต่ของดิฉันไม่ต้องรอละเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะสำหรับ
อืมอือฮึ ทำไมอ่ะ
การหอกออกหุ้นกู้นะคะอ่าของทางบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
โดยคุณสมฤดีชัยมงคลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะคะท่านบอกว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะสำหรับการออกหุ้นกู้ประเภทไม่ได้สิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะคะรวมมูลค่า
ค่ะ อืม มากๆเลยอืม ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะก็มีการเสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันแล้วก็ผู้ลงทุนรายใหญ่นะคะซึ่งเดิมทีเนี่ยทางบ้านปูเนี่ยเขาก็วางแผนว่าจะออกหุ้นกู้
อืม อืม
เจ็ดพัน ล้านบาท
แค่เจ็ดพันล้าน
และเจ็ดพัน ล้านอ่าแต่ว่าได้มาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ
อ่า
แล้วก็มีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมอีก สามพัน ล้านบาทแต่ว่า
อืมกินชู
อ่าคนให้ความสนใจนักลงทุนสนใจบ้านปูอ่ะ
เท่าไหร่
ทำอะไรคนก็สนใจนะคะก็
สนใจเท่าไหร่
แสดงความจำนงมาอีกหนึ่งหมื่นหกพัน
เออ
ล้านบาทนะคะก็
โอ้เกินกว่าแบบคือ
ใช่
เดิมจะขายแค่เจ็ดพันล้านบาท
ก็เลย เจ็ดพันล้านอ่ะแต่ว่าคนเสนอมาถึงแบบ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน
อันนั้นก็
ก็เลยขยายวงเงินเพิ่มเติมแค่ หนึ่งหมื่นสองพันล้าน
คือ ขนาดเจ็ดพันล้านบาทบวกด้วยกินชูอีกสามพันล้านบาทเป็นหนึ่งหมื่นล้านบาทยังไม่พอเลย
อืม หนึ่งหมื่นล้าน ไม่พอเพราะว่า
ขยายหนึ่งหมื่นสองพันล้านบาทอืม
คนอยากได้ถึงหก ใช่มีคนสนใจกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทไงก็บ้านปูอะทำอะไรคนก็จับจ้องนะคะก็คุณสมฤดีบอกว่าก็จะเอาเงินตรงนี้แหละไปใช้ชำระคืนหนี้เดิมนะคะแล้วก็เอาไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทในการขยายการลงทุนต่อไปนะคะ
อ่า <laughs> อืม อืม ค่ะ อ่าบริษัทลูกก็ไม่น้อยหน้านะ
ค่ะ
อ่าคุณกิรณะลิมปะพยอมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน บีพี
ค่ะ
พี นะคะเขาก็เปิดเผยว่าบริษัท
อือฮึ
บี อาร์ อี Singapore พีทีอี
อือฮึ
แอล ที ดี นะคะหรือชื่อย่อก็ บี อาร์ อี เอส ละกันอ่า
<chuckles> ค่ะ
บริษัทย่อยเนี่ยก็มีการลงนามในสัญญาซื้อขายเพื่อลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สองแห่งใหม่ในเวียดนาม
ค่ะ
ก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ชูงอกอ่าอันนี้
อือฮึค่ะ
สิบห้า เมกะวัตต์นะคะอยู่ในจังหวัดเกียราย แล้วก็อีกโรงหนึ่งคือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นอนไฮ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้กำลังการผลิต สามสิบห้า เมกะวัตต์ อันนี้อยู่ในจังหวัดนินถ่วนนะคะ
ค่ะ
มูลค่าการลงทุนรวมกันก็ประมาณสัก แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท อ่า
อืมค่ะ
ก็คือ คือเขาลงทุนผ่านบริษัทลูกใช่ไหม ซึ่งในส่วนเนี้ย อ่า บริษัทบ้านปูกับบริษัทบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยเขาถือหุ้นกันคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นสัดส่วนการลงทุนเนี่ยของบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยก็คือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะคะแล้วถ้าคิดเป็นกำลังการผลิตตามสัดส่วนการลงทุนเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ยี่สิบห้า เมกะวัตต์แต่อีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ไปไหนก็อยู่ที่ที่แม่
อือฮึค่ะ
<laughs> อยู่ที่แม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยก็คาดว่าจะดำเนินการอ่าเสร็จสิ้นภายในไตรมาสสองปีนี้แหละ
อืม
ไวมากๆเลย ค่าไฟฟ้าก็ดีนะ ขายในระบบ เอฟ ไอ ที อ่ะ เก้าจุดห้าสาม เซนต์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง
ค่ะ
เราก็มีสัญญาซื้อขายระยะยาว ยี่สิบ ปีกับการไฟฟ้าของเวียดนามด้วย
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญคืออันเนี้ยผลิตแล้วไปซื้อปุ๊บได้เงินทันทีเลย
อือฮึ
มีกระแสเงินสดกลับเข้ามาในบริษัททันทีเลยนะคะอืม
ก็ต้องบอกว่าเวียดนามเป็นยุทธศาสตร์หลักเนาะของเขาที่ทางบ้าน Power เขาไปขยายการลงทุนพลังงานหมุนเวียนนะ
อ่า อืม
เพราะว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าก็สูงขึ้น
อ่ะงั้นปิดท้ายกันอีกหนึ่งข่าวไหมของ
อืม
เอส ซี จี ดีไหม ข่าวใหญ่มากเลยนะคุณกัญญา
ได้ค่ะ
รู้ไหมเรื่องนี้
เรื่องอะไรคะ
ก็คือคณะกรรมการบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน
อืม ค่ะ
เอ่อ คือชื่อตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์คือ เอสซีซี
เอสซีซี
นะคะ
นะคะไม่ใช่ เอส ซี จี
อ่า ไม่ใช่ เอส ซี จี
<chuckles> ค่ะ
ชื่อตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือ
อืม
เอส ซี ซี แต่ว่าเขาเรียกของตัวเขาเองเนี่ยแทนตัวเขาเองว่า
เอส ซีซี
เอส ซี จีอ่า
ค่ะ
ตอนนี้
อืม
คือเขาบอกว่าคณะกรรมการบริษัทเนี่ยอนุมัติแผนการออกและเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ ของ เอส ซี จี Chemical
ว้าวอืมค่ะ
มาแล้วนะคะ โอ้โห รอกันมาใหญ่ไหม
ใหญ่
เนี่ยนะ
อา
เนี่ยเสนอขายไม่เกิน ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าจะจัดสรรหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยให้แก่ผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น ไอ พี โอ ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
โดยจะนำหุ้นสามัญคือตัวย่อของเอส
อือฮึ
ซี จี Chemical นี่คือ
ค่ะ
เอส ซี จี ซี
<chuckles>
<laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวเอาไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ในรูปแบบของบริษัทที่ประกอบธุรกิจโดยการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่นหรือว่า Holding Company นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
อ่า ก็
ก็อย่างที่เราบอกเนาะว่าคือให้ข้อมูลได้นะรายการของเรา
ใช่ อืม
แต่ว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องไป
อ่ะ ถ้าจะลงทุนต้องไปศึกษาข้อมูลการลงทุน
อ่าไปดูข้อมูลก่อนว่าบริษัทเขาทำอะไรเขามีการลงทุนยังไงบ้างนะคะ
ให้ละเอียดนะเออ อ่า
แต่ว่า ถ้าเรามีรายละเอียดอะไรเนี่ยเราก็จะนำมาฝากกันนำมาพูดถึงให้ฟัง
ใช่ ก็ก็ ก็ตอนนี้อนุมัติมาละว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ไปกระจายหุ้นในตลาดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวรออีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนอีกหลายอย่างเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์หรือมีการซื้อขายกันจริง ระหว่างนี้ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แต่อีกหนึ่งเรื่องคือเขามีบริษัท เอส ซี จี Cleanergy นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นบริษัทย่อยที่ อ่า ปูนซีเมนต์ไทยถือหุ้นทั้งหมดนะ
อือฮึ ค่ะ
มีการอนุมัติให้จัดตั้งบริษัท อ่า Cleanergy บี จี พี จำกัดนะ ซึ่ง เอส ซี จี Cleanergy เนี่ยเข้าไปถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือบริษัท บี กริม Power Service จำกัดนั่นเองอันก็ในเครือของ
อื มมาร่วมกันแล้วค่ะ
บีกริม
ค่ะ
ไปทำอะไรรู้ป่ะ
อืมทำอะไรคะ
ไปดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าแบบติดตั้งบนหลังคา
อืม solar rooftop นั่นเองอืม
ทำ solar rooftop อ่ะ เออมันต้องแข่งกัน แต่ว่าเขาก็ไปสนองตอบความต้องการของลูกค้าในกลุ่ม
ค่ะ
อ่า นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี
อือฮึ
แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองอื
ค่ะ อ่ะค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศที่น่าสนใจท
ม ใช่ค่ะอืม
ี่ เราเลือกนำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่ ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้ว
หมดแล้วว่าคราวหน้าจะมีอะไรเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะคะ
อืม <chuckles>
Energy Time Online หรือว่าแฟนเพจของเราก็ได้นะคะแฟน
อ่า ใช่ Facebook Fanpage Energy Time Online อ่า
เพจอ่า ใช่สามารถไปติดตามกันได้แล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็จะแตกต่างหลากหลายกันไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ นะคะอ่ะ ตามกันให้ดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพฤหัสบดีนะคะที่
ค่ะกับ
Facebook Live นะคะ Energy Time Online วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ